สวัสดีค่ะ อเมริกันแมรี่ เป็นเรื่องของแมรี่เมสัน นักศึกษาศัลยแพทย์ที่ต้องกลายมาเป็นหมอเถื่อนที่ได้รับความนิยมในกลุ่มโมร่างกาย เธอเอาวิชาที่เรียนมาเอาคืนอาจารย์ที่ไร้ศีลธรรม เพราะเขาชีวิตเธอถึงเปลี่ยนไป เชิญรับชมการเอาคืนของแมรี่เลือดสาดได้เลยค่ะ แมรี่เป็นคนตั้งใจเรียน นอกเวลาเธอก็จะหัดเย็บแผล ฝึกฝีเข็มสวยๆ คำนี้ก็เอาปีกไก่มาเย็บแทบจะทั่วตัว แผลเย็บเธอดูดี ทำเอาปลื้มกับผลงานตัวเอง เธอตั้งใจเป็นศัลยแพทย์ที่เก่ง ชอบนั่งหน้า วันนี้หมอแกรนสอนต่ออวัยวะ คนไข้สามารถต่ออวัยวะที่ขาดได้ภายในเวลาที่กำหนด สินเชื่อนักศึกษาโทรเข้ามาตอนกำลังเรียน แต่เธอไม่กล้ารับ เพราะหมอแกรนไม่อนุญาตให้ใช้มือถือ เลิกเรียนเธอก็เข้าไปขอโทษที่เธอเอามือถือเข้ามาตั้งนาฬิกาปลุกในห้อง เมื่อคืนเธอเอาแต่เย็บไก่ เขาว่ายังไงก็ไม่ชอบนักศึกษาอนาคตไกลหลับในห้อง ศัลยแพทย์ที่ดีจะไม่ทำผิดพลาด เลิกทำอะไรโง่ๆในห้องเรียน จริงๆ แมรี่ก็พยายามทยอยจ่ายเงินกู้อยู่นะ แต่สินเชื่อขอให้จ่ายส่วนที่ค้าง 3 เดือนเป็นเงินก้อนเต็มๆ 12,000 บาท ตอนเธอโดนทวงหนี้หมอแกรนก็อยู่แถวๆนั้น เขาคงได้ยินบ้างแหละ กลับถึงห้องพัก แมรี่จะทักนกสุดที่รัก และโทรคุยกับยายประจำ ยายว่ายังพอมีเงินอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวไปเบิกให้ แต่แมรี่ไม่อยากรบกวน บอกแก้ปัญหาเองได้ แมรี่เปิดหางานพิเศษ เธอไปเจอโฆษณาอันนึง เงินสด 30,000 บาทต่อสัปดาห์ ไม่มีเซ็ก แถมทิปอีกต่างหาก มันเป็นบาร์เต้นชื่อเบอร์บอนอโกโก้ ถ้าปิดประตูรถโชว์ก็ใช่ย่อยเลยนะแมรี่ เธอเดินผ่านเบียทิสที่กำลังเต้นอยู่ บิลลี่เป็นเจ้าของและคุมที่นี่ จริงๆที่นี่ไม่ต้องใช้ใบสมัครหรอก แต่พอเขาอ่านก็ถึงกับว้าว อนาคตศัลยแพทย์เลยทีเดียว ถามว่าผ่าเก่งไหม แมรี่ตอบว่าเก่งมาก แต่ตอนนี้ถังแตกอย่างหนักต้องการเงินอย่างมาก เขาชอบที่เธอตอบตรงๆ และขอให้เธอโชว์หุ่น แมรี่ไม่มีท่าทีเขินอาย แต่ตอนเดินก็เดินซะแข็ง พอให้ลองนวดดู แมรี่ก็นวดไปอย่างเซ็งๆ แลนซ์เป็นการ์ดของที่นี่บอกว่ามีเรื่องแล้ว บิลลี่เลยขอให้แมรี่รอก่อน สักพักเขาก็กลับมาหน้าตาตื่น ถามแมรี่ว่าใกล้จบหมอแล้วยัง แมรี่ตอบฝึกงานอยู่ แต่ก็ผ่านเกือบหมดแล้ว บิลลี่เลยถามว่าอยากได้เงินสดๆ 150,000 บาทไหม ไม่ต้องแก้ผ้า ห้ามถามอะไรด้วย แมรี่ว่าจะทำทุกอย่างที่คุณต้องการ ถ้าฉันได้ 150,000 คืนนี้ งานก็คือรักษาแรดลูกน้องเขา ซึ่งจริงๆ แบล็กจะเป็นคนจัดการให้ แต่แบล็กไม่อยู่และติดต่อไม่ได้ บิลลี่ว่าเราวางยาให้แล้ว หวังว่าแรดคงไม่ตายคืนนี้นะ แต่สภาพแรดเนี่ยสุดๆ เขาเอามือมาจับแขนหมอ ซึ่งเธอทำแผลไปให้กำลังใจไป เสร็จงานบิลลี่ก็ยื่นเงินให้ แต่เสียงร้องครวญครางของคนเจ็บยังติดหูเธออยู่ แมรี่ร้องไห้และนอนไม่หลับ ด้วยความกลัวเลยถือไม้เบสบอลไว้ทั้งคืน มีโทรศัพท์มาจากร้านอาหารเฟเดริกที่เธอทำงานพิเศษอยู่ เขาว่าห้างไม่ให้เราเข้าร้าน เพราะร้านค้างค่าเช่าพื้นที่ ฉะนั้นช่วงนี้อย่าเพิ่งมาทำงาน ยังไงก็ขอโทษด้วย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเธอคงแย่แน่ๆ แล้วก็มีโทรศัพท์มาจากคนไม่รู้จัก เป็นเสียงผู้หญิงเล็กๆหวานๆ ถามว่าใช่หมอเมสันไหม เธอตกใจไม่เคยแนะนำตัวเองว่าเป็นหมอ เลยรีบวางหู ครั้งที่สองทางฝั่งนั้นก็บอกว่าชื่อเบียทิส แมรี่ก็วางสายอีก เบียทิสที่น่าผ่านการศัลยกรรมมาถึงที่พักบอกว่ารู้จักแมรี่จากใบสมัครงาน เธอต้องการความช่วยเหลือ จะให้ 6,000 บาทเลยถ้ายอมรับฟัง แมรี่ขอดูเงินก่อน เบียทิสโชว์หุ่นอย่างมีความสุข บอกว่าเธอน่ะผ่าตัด 14 ครั้ง ทายซิเหมือนใคร แมรี่ว่าเหมือนเบ็ตตี้บูฟ เบียทิสเสนอเงินสด 300,000 บาท เพื่อผ่าตัดแบบแหวกแนวให้กับเพื่อนที่เธอรัก อย่างน้อยเงินเนี่ยก็ช่วยแก้ปัญหาการเงินให้แมรี่ได้ทำที่คลินิกสัตวแพทย์ที่หลานสาวทำงานอยู่ แมรี่ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้ผลตามต้องการ เบียทิสบอกแค่โผล่ไปเฉยๆก็จะให้ 60,000 บาทเลย แมรี่ถึงได้ถามเวลา นั่นทำให้เบียทิสถึงกับตบมือดีใจ หมอแกรนท์โทรมาหาเพราะแมรี่ไม่ได้เข้าเรียนไหนว่าจะไม่ทำผิดซ้ำอีก ถ้าขาดเรียนวิชานี้อีกก็ไปหาห้องอื่นที่เรียนออนไลน์เอาก็แล้วกัน เบียทิสจะเรียกแมรี่ว่าหมอเมสันเสมอ เธอรักเพื่อนคนนี้มาก และยอมจ่ายเงินให้เพื่อนด้วย หลานสาวว่าเขาก็รวยเป็นพันล้านทำไมไม่ให้เขาจ่ายเอง เธอพาแมรี่ดูเงิน 300,000 กับอีก 60,000 บาท แมรี่ยิ้มทักทายลูกค้าใหม่ รูบี้บอกว่าเธอเป็นดีไซเนอร์เสื้อผ้าชื่อดัง รูบี้ Real Girl Design รู้สึกดีใจที่เห็นหมอมาเธออยากเป็นแบบตุ๊กตา ไม่มีอวัยวะเพศ ไม่มีหัวนม จะได้เปลือยกายได้โดยไม่รู้สึกอาย ไม่เสื่อมเสีย แมรี่ไม่รู้จะทำยังไง รูบี้เลยบอกว่าแค่เอาตรงนี้ออก ปิดตรงนี้ให้สนิทที่สุด เอาส่วนเกินออกด้วยแมรี่เปลี่ยนชุดให้รูบี้ดมยาสลบ จากนั้นก็ทำงานของเธอไปอย่างตั้งใจ ถึงแม้จะไม่มีในหลักสูตร แต่เธอก็ทำได้ นั่นคือเธอได้ตัดหัวนม ตัดแคมและเย็บปิด เหลือช่องปัสสาวะให้ กลับถึงบ้านก็ทำเอาเธออาเจียน ที่มหาวิทยาลัย หมอวอลทดสอบทักษะการพูดกับผู้ป่วยหลังผ่าตัด แมรี่พูดได้ครบถ้วน จนหมอวอลประทับใจ อยากรอดูเธอผ่าตัดคนไข้ เขาว่าคุณจะเป็นนักเชือดที่ดีช่วงที่แมรี่โทรคุยกับยาย เธอก็เห็นเบียทิสมาดักที่หน้าโรงพยาบาลแพทย์ฝึกหัด เบียทิสเอาของขวัญขอบคุณของรูบี้เป็นชุดราตรีมาให้ ช่วงที่คุยกัน หมอแกรนก็ออกมาสูบบุหรี่และยกมือทักทาย หมอวอลกับหมอแกรนกำลังคุยกันเรื่องปาร์ตี้ พอแมรี่เดินผ่านหมอวอลก็เดินตาม และชวนแมรี่ไปร่วมงานปาร์ตี้ของเหล่าศัลยแพทย์ 4 ทุ่มคืนนี้ที่บ้านหมอแกรน แมรี่ถามว่าที่ชวนเนี่ยหมอแกรนรู้ไหม หมอวอลตอบว่าเป็นความคิดของเขาเลยล่ะแมรี่ใส่ชุดใหม่ที่ได้จากรูบี้ ก่อนออกไปเธอเปิดดูเว็บไซต์ของรูบี้ Real Girl รูบี้โชว์งานที่เพิ่งได้ไปทำมา ซึ่งคอมเมนต์ก็มีแต่ชื่นชม จนแมรี่ยิ้ม จากนั้นมันก็ลิงก์ไปที่ abstract.me ซึ่งเป็นเว็บของแฝดปีศาจแห่งเบอร์ลิน มีกลุ่มคนที่รักในการโมร่างกายเป็นสมาชิก โพสต์ล่าสุดก็คือการผ่าตัดของรูบี้ พอกดเข้าไปดูในคลังภาพ เธอก็เจอรูปแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นการเย็บใบหูให้แหลม การใส่ริบบิ้นที่หลัง ดูได้ไม่ถึง2หน้า เธอก็ปิดจอเลย ช่วงที่ขึ้นลิฟต์ แมรี่ยิ้มอย่างมีความสุข เป็นเกียรติที่จะได้สังสรรค์กับหมอสัน ทั้งๆที่เธอเป็นแค่แพทย์ฝึกหัด หมอแบล็กมาต้อนรับ รู้เลยว่าเธอคือแมรี่เมสัน เธอไม่สังเกตจริงๆ จังๆว่าผู้หญิงที่เข้ามาแต่งตัวอย่างกับสาวที่เต้นเปลื้องผ้าที่บาร์เบอร์บอน บางคนยังได้เงินอีก เธอไปตรงไหนก็มีแต่ผู้ชายจ้อง หมอแบล็กเอาเหล้ามาให้เธอดื่ม หมอวอลก็แวะมาทักเขาว่าชุดคุณสวย ดูคุณจะมีรายได้ดีนะ เดี๋ยวจะตามเจ้าบ้านมาให้ หมอแกรนมาก็ทักเลยว่าเรียนเสร็จแล้วถึงมานะ จากนั้นก็ชนแก้วบอกว่าอย่าทำพัง don't fuck up คือหมอคนนี้เวลาพูดแต่ละคำจะมีคำว่า fuck เกือบทุกครั้ง หมอวอลเปลี่ยนแก้วใหม่ให้เธอดื่ม พอเข้าไปเธอเริ่มตาพร่า หมอแกรนพูดว่าดูสถานะการเงินคุณดีขึ้นนะ ยังชุดสวยๆ หูฟังหมอตัวใหม่แกะกล่อง ผมไม่คิดว่าคุณจะมาถึงจุดนี้ เธอเริ่มงนเงน ตอนที่หมอแกรนพาไปห้องนอน ผู้ชายต่างพากันมอง เธอเดินผ่านผู้หญิงที่กำลังนอน มีผู้ชายห้อมล้อม แถมกำลังถ่ายวิดีโอด้วย หมอแกรนเอาวิดีโอมาถ่าย เขาชมว่าสวยและใช้กำลังบังคับ บีบคอล้วงปาก แล้วลงมือข่มขืน โดยที่เธอยังรู้สึกตัว แต่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แมรี่ตื่นมาก็เห็นหมอแกรนนอนข้างๆ เธอร้องไห้กับสิ่งที่เกิดขึ้น จากที่เคยยิ้มให้กระจก กลับกลายเป็นหน้าตาที่เปื้อนไปด้วยมาสคาร่า ไร้ชีวิตชีวา กลับถึงที่พัก เธอก็ปัดหนังสือเรียนทิ้ง จากนั้นก็ไปหาบิลลี่ จ้างเขา150,000 บาท เขาว่าเสร็จเมื่อไหร่ก็บอก เดี๋ยวเขากับแลนซ์จะจัดการต่อเอง แมรี่ขอให้พวกเขากลับ คืนพรุ่งนี้โน่นถึงจะเสร็จ เดี๋ยวจะโทรบอก จริงๆ แล้วเธอจ้างบิลลี่ให้จับหมอแกรนมาให้ หมอแกรนโดนทางปาก มัดเข้ากับเตียง จากนี้ไปก็เป็นเวลาชำระแค้นของแมรี่ เธอฉีดยาชาเข้าที่กรามของหมอแกรนทั้งสองข้าง บอกเขาว่าฉันไปลาออกแล้ว แกคงไม่แปลกใจสินะ แกคงคิดว่าฉันขายตัว แกเลยชวนฉันไปปาร์ตี้เมื่อคืน ฉันไม่ได้ขายตัว ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนสาขาละ เคยได้ยินการโม การผ่าตัดปรับแต่งร่างกายไหม แกก็พลาดตลอดนี่ว่าศัลยแพทย์จะทำผิดพลาดไม่ได้ ฉันจะทดลองตามรายการนี้กับแกก่อน งานแรกแมรี่เอามีดผ่าลิ้นหมอแกรน แมรี่เริ่มมีงานเข้ามา ลูกค้าชอบผลงานเธอ สาวคนนี้ใช้ลิ้นสองแฉกอย่างคล่องแคล่ว เธอจ้างแลนซ์มาช่วยงาน ซึ่งเขาก็ช่วยเธอได้มากทีเดียว นักสืบโดลอเข้ามาสอบถามแมรี่เรื่องหมอแกรน แมรี่ทำท่าตกใจทำเป็นไม่รู้เรื่อง บอกไม่เจอเขาตั้งแต่ลาออก โดลอบอกว่าเหมือนหมอแกรนจะมีลักษณะเบี่ยงเบนทางเพศ แมรี่ขัดว่าไม่อยากจะเชื่อเลย โดลอพูดต่ออีกว่าหมอวอลให้รายชื่อผู้หญิงมา ในนั้นมีชื่อคุณด้วย ทำไมมีชื่อคุณ แมรี่ว่าไม่รู้สิ ก็อาจจะเป็นอาจารย์ที่เข้มงวดไปหรือเปล่า เขาตอแยฉันด้วยนะ โดลอให้นามบัตรไว้และขอให้เธอดูแลตัวเอง แลนซ์มารับแมรี่ช่วงที่โดลอเพิ่งขึ้นรถ บิลลี่ดูเบียทิสเต้น แต่ก็คงกลืมๆเลยเห็นเป็นแมรี่ เขาสนใจโชว์นี้อย่างไม่วางตา พอแมรี่ทักเขาถึงกับสะดุ้ง แมรี่เล่าถึงงานในวันนี้ให้บิลลี่ฟัง เขาแอบดีใจที่เธอเสร็จงานแล้วมาที่นี่ แมรี่ว่าหางานให้หน่อย เอาแบบตัดหรือเย็บก็ได้ บิลลี่บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่จับใครมาทรมานแล้ว แมรี่เลยว่าฉันจะคลั่งเอาเพราะมีนักสืบมาคุยเรื่องหมอแกรน แต่ก็นั่นแหละหมอวอลเป็นคนบอก หมอวอลเป็นอาจารย์อีกคนที่อยู่ในปาร์ตี้คืนนั้น ไม่รู้เขาเห็นอะไรบ้าง เพราะฉันหมดสติ บิลลี่ข่มใจที่ได้ยิน ถามว่าจะให้จัดการให้ไหม เธอตอบว่าไม่ ขอบคุณ ดีใจที่ถามนะ แมรี่รู้จักเบียทิสว่าพวกนักเลงที่บาร์เบอร์บอนแต่ก็กลัวเธอ บิลลี่ก็ด้วยนะ เบียทิสพาแมรี่ไปร้านของรูบี้ ซึ่งรูบี้ไม่อยู่ แมรี่เห็นรูปคู่รูบี้กับชายคนหนึ่ง เบียทิสบอกว่ารูบี้มีแฟนหลายคน แต่นี่เป็นสามี รูบี้เขียนแนะนำเว็บไซต์ abstract.me มันเป็นเว็บที่เธอเคยเปิดดูครั้งหนึ่ง เบียทิสว่าเว็บนี้ใหญ่มาก แถมมีแมกกาซีนชื่อเดียวกันอีก ที่สำคัญทางเว็บอยากทำงานกับคุณตั้งแต่ได้เห็นผลงานที่ทำให้รูบี้เขาจะมาที่เมืองนี้สัปดาห์หนึ่ง คุณไปขอใช้สถานที่กับบิลลี่ได้เลย แมรี่ยิ้มถูกใจและขอบคุณเบียทิส เจ้าของเว็บ abstract.me ฉายาแฝดปีศาจแห่งเบอร์ลิน เป็นแฝดที่ทำตัวเหมือนกันจริงๆ ทั้งทรงผม ชุด ท่าเดิน ดื่มก็เหมือนกัน เด่นสุดคือริบบิ้นติดแผ่นหลัง สองสาวบอกว่าแมรี่ดังในโลกออนไลน์ ในชื่อแมรี่เลือดสาด แนะนำให้มีเว็บไซต์เผยแพร่งานตัวเอง เดี๋ยวพวกเขาจะจัดการเรื่องนี้ให้ได้ โดยไม่ต้องเปิดเผยชื่อจริง ถือว่าเป็นของขวัญที่ยอมมาพบ แฝดสาวผูกพันกันมาก จนกลัวว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดตายไป ความผูกพันก็จะหายไปด้วย เลยขอให้แมรี่ผ่าตัดเพื่อสลับแขนซ้ายกัน แมรี่นี่อึ้ง แต่แค่แป๊บเดียวเธอก็ตอบว่าไม่น่าจะมีปัญหา สองสาวยิ้มพอใจและยื่นกระดาษ เธอว่ามีจุดเพิ่มเติม เพื่อกระชับความสัมพันธ์ของสองคนยิ่งขึ้น มันอาจจะซับซ้อนนิดนึง แต่เรื่องเงินไม่มีปัญหา พอแมรี่นัดศุกร์นี้ สองสาวก็พอใจมากแมรี่ขอบคุณบิลลี่ที่ให้ยืมสถานที่คุยธุรกิจ และขอให้ช่วยหาคนที่มีฝีมือทางการแพทย์ให้หน่อย บิลลี่บอกได้เลย มีคนหนึ่งติดหนี้เขาอยู่ แมรี่จัดห้องผ่าตัดที่ห้องพัก หมอที่มาช่วยตรวจอุปกรณ์ว่าใช้ได้ แมรี่ให้ขวัญและกำลังใจสองสาวว่า เมื่อตื่นมาคุณจะผูกพันกับตัวเอง และผูกพันซึ่งกันและกัน แฝดขอบคุณแมรี่และเกี่ยวก้อยกัน ยิ้มให้กันก่อนสลบเพราะฤทธิ์ยาเมื่อแมรี่เปิดเพลง หมอที่มาช่วยก็เต้นอย่างอารมณ์ดี เขาช่วยเตรียมอุปกรณ์ช่วยแมรี่อย่างคล่องแคล่ว นอกจากจะตัดแขนซ้ายเย็บแลกแขนกัน ก็ยังใส่ซิลิโคนที่คิ้ว เพิ่มเขาที่หน้าผาก ทำปลายหูให้แหลม เธอเอารูปมาดูเพื่อเช็คความเรียบร้อย แมรี่นั่งดูอาการสองสาวและไปโกดัง เธอเปิดไฟแต่ลืมปิดประตู ภาพที่เห็นก็คือหมอแกรนที่ห้อยตรงเตงกลางอากาศด้วยตะขอเกี่ยวแผ่นหลัง แขนขาโดนตัด มีน้ำเกลือเป็นอาหารหลัก เธอทักทายว่าเป็นยังไงไม่เจอกันซะนาน เขาครวญครางพูดไม่ได้เพราะปากถูกเย็บ เธอถ่ายรูปไปก็พูดไป เดี๋ยวเอาลงในเว็บไซต์ใหม่ของฉัน แต่ดูจะติดเชื้ออยู่นะ แกน่าจะได้เห็นผลงานใหม่ของฉันคืนนี้ งานดีกว่าของแก ว่าแต่วันนี้จะเพิ่มทักษะอะไรดีนะ หมอแกรนร้องไห้ขี้มูกข้นไหลหยด แมรี่ว่าไม่มีทางปล่อยแกไปแน่ๆ พอเธอหันไปเอาอุปกรณ์ก็โดนฟาดจนล้มรปภ.อ้าปากค้างกับภาพตรงหน้า หมอแกรนพยายามร้องขอความช่วยเหลือรปภ.บอกไม่เป็นไรนะ จะเอาคุณลงมา แล้วจะแจ้งตำรวจให้ ช่วงที่เขาปลดถุงน้ำเกลือ ก็ถูกแมรี่ใช้กรรไกรเสียบขา เธอบ้าเลือดเอาตะบองมาฟาดรปภ.ซ้ำๆจนเลือดกระเซ็นเต็มตัวเธอ ทุบจนหอบเลยแหละ เธอมองหมอแกรนที่พยายามคลานหนี เขาได้แต่ตะโกนในลำคอ แมรี่เอาปืนไฟฟ้ามาช็อตเขา บิลลี่ลักพาตัวหมอวอลต์มาที่ห้องใต้ดิน เอาโน้ตบุ๊กมาด้วย มีคลิปของแมรี่ที่โดนลวนลาม เขารู้สึกโกรธมากๆ เลยซัดหมอวอลต์ซะไม่ยั้ง มีโทรศัพท์จากแมรี่ เธอต้องการความช่วยเหลือ หนังแต่ไปที่แลนซ์เขาดูแลแมรี่อย่างดี หาเสื้อคลุม เตรียมของกินให้ เขาถามว่าอารมณ์เสียเรื่องสองคนที่ตายนั่นหรอ อย่าด้อยค่างานที่ตัวเองทำ เธอต้องมั่นใจว่ามันสมควรโดน เขาซื้อมิลค์เชครสวานิลากับช็อกโกแลตมาเผื่อ แต่เอาช็อกโกแลตให้บอกว่าเธอไม่เหมือนวานิลา แมรี่ขอบคุณแลนซ์และยิ้มชมว่ามันอร่อยจริงๆ กลับถึงบ้านก็เช้า ลูกค้าปลอดภัยดีพอสองสาวทำท่าแข็งแรงดีแล้วก็มีรถมารับกลับ งานนี้แมรี่ได้เงินเยอะมาก เธอเก็บของย้ายที่อยู่ไม่ลืมที่จะเอานกไปด้วย ที่บ้านใหม่เธอมีห้องผ่าตัดและสตูดิโอ ลูกค้าให้แมรี่ทำตามความต้องการของพวกเขา และยินดีลงในเว็บของแมรี่ นักสืบโดลอโทรเข้ามาจะคุยเรื่องคดี แมรี่เลยรีบไล่ลูกค้ากลับและปิดห้อง โดลอชมว่าที่ใหม่สวยและดูดีกว่าที่เก่า ว่าแต่คนที่สวนทางกับผมเป็นแฟนคุณเหรอ แมรี่ว่าเป็นหนึ่งในหลายๆคน ตอนนี้เจอหมอแกรนหรือยัง เขาว่าไม่ แถมหมอวอลก็หายไปอีก สองคนเนี่ยมีส่วนร่วมในงานปาร์ตี้เซ็ก มีผู้หญิงถูกมอมยาและถ่ายวิดีโอเทป ช่วงเขาพูดแมรี่ก็เทน้ำอะไรลงไป แมรี่ว่าไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย โดลอว่าคุณน่าจะรู้ เพราะผู้หญิงที่หมอวอลพูดถึงอยู่ในวิดีโอหมดเลย แมรี่เลยถามว่ามีฉันอยู่ด้วยเหรอ โดลอว่าไม่มี แต่คุณอยู่ในปาร์ตี้นั้นแน่ๆ ผมว่าหมอแกรนเป็นปีศาจและทำร้ายคุณ คุณก็เป็นผู้เสียหายนะ แต่ผมจะช่วยคุณไม่ได้ถ้าคุณไม่บอกอะไร ไว้ใจผมเถอะ โดลอพูดดีมากจนแมรี่ไม่ให้เขาดื่มน้ำที่ผสมนั่น เธอขอเปลี่ยนแก้วบอกว่าน้ำมีเศษแก้วหล่นอยู่ โดลอบอกเข้าใจที่คุณอยากหนีจากเรื่องนี้ เชื่อผมเถอะ ผมเข้าใจคุณมากกว่าที่คุณรู้ และไม่อยากให้คุณเจอเรื่องเศร้าอีก แมรี่บอกไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฉันจริงๆ และไม่สะดวกใจที่จะคุยเรื่องนี้ ถ้าเปลี่ยนใจจะโทรหาแน่นอน แมรี่โทรหายาย เพราะไม่ได้รับสายเมื่อกี้ ปรากฏว่าปลายสายแจ้งมาว่ายายตายแล้ว แมรี่นั่งเศร้าอยู่ในความมืด ตอนนี้เธอมีเงินแต่ไม่มียายที่คอยห่วงใยอีกแล้ว สามีของรูบี้ถือกุหลาบช่อใหญ่เข้ามา ใส่สร้อยให้ เขายิ้มเมื่อเธอถอดเสื้อ แต่ช็อกกับร่างที่ไร้หัวนมไม่มีอวัยวะเพศ รูบี้มองหน้าเพื่อดูปฏิกิริยาเขาแลนซ์บอกแมรี่ว่าบิลลี่อยู่ข้างบน บิลลี่ตกใจที่แมรี่ไม่เห็นตอนอยู่กับสาว เขาว่ากำลังทดสอบเด็กใหม่นะแมรี่ถามว่าเขาเกี่ยวข้องกับการหายไปของหมอวอลต์ไหม บิลลี่ว่าอาจจะเกี่ยวข้องนะ แต่ว่าก็มีเจตนาดี พอถามว่าเจอเทปของเธอหรือเปล่า เขาหลบตาบอกว่าไม่ แมรี่เห็นสาวนั่นเข้าห้องน้ำเลยตามไปบอกจะไปแต่งหน้า คนอื่นๆรีบหลบออกจากห้องน้ำเหลือเด็กใหม่ที่แปรงฟันแล้วเข้าห้องน้ำเธอแอบเห็นแมรี่ใส่ชุดฮัน เตรียมอุปกรณ์ทรมานออกมาก็กลัว และตกใจที่แมรี่จับหัวไปโขกกับประตู แมรี่เกือบจะใช้กรรไกรจิ้มแล้ว แต่คิดได้ซะก่อนว่ามีกล้องวงจรปิด เธอเลยปล่อยตัวไป แล้วเดินมาบอกเด็กใหม่ที่ขวัญเสียว่ามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวซะทีเดียว แค่หยุดผิดที่ผิดเวลาและอมกระเจียวผิดอันสองคนก็คงชอบกัน บิลลี่ถึงกับเอาคลิปเก่าของแมรี่มาดู และฝันไปว่าแมรี่ใส่ชุดเซ็กซี่มายั่วยวน แต่ดันเสียบเขาที่ท้อง แถมยังยิ้มซะอีก ตื่นมาก็คิดจะทำอะไรสักอย่าง แมรี่ถามเขาว่าเธอบ้าไหม กลัวเธอด้วยเหรอ เขาว่าไม่ บิลลี่บอกไม่เห็นเบียทิสมาทำงาน ไม่รับสาย คงออกแล้วมั้ง งั้นปิดร้านเราไป LA กัน ขับรถไปกันสัก2-3อาทิตย์ จริงๆเขาอยากใช้เวลาอยู่กับแมรี่ ชวนไปพรุ่งนี้กันเลย แมรี่ขอไปคิดก่อน บางทีอาจจะเปลี่ยนบรรยากาศมั่ง ช่วงที่เธอขึ้นบันไดก็มีโทรศัพท์เข้ามา แมรี่เห็นว่ามาจากเบียทิสก็ตัดสายทิ้ง2รอบ พอเข้ามาในห้องเลยรับและพูดว่ารู้แล้วว่าเธอลาออกเบียทิส เบียทิสว่าขอโทษ แต่เขาต้องการจะรู้ เบียทิสพูดเบาจนแมรี่ฟังไม่รู้เรื่อง ที่พูดแทบไม่รู้เรื่อง เพราะบ้านเธอถูกบุกรุก เบียทิสถูกทำร้ายเจ็บหนักมาก เธอร้องไห้พูดอย่างลำบากว่าถูกสามีของรูบี้ทำร้าย บังคับเอาชื่อที่อยู่ และขอโทษแมรี่พูดได้แค่นี้ก็มีคนแทงแมรี่จากด้านหลัง และดึงมีดให้แผลยาวขึ้น แมรี่หลบออกมาและแย่งมีดแทงกลับ พอล้มลงเธอถึงได้เห็นหน้าผู้ชาย เขาเป็นคนที่อยู่ในรูปคู่ เป็นสามีของรูบี้ แมรี่ค่อยๆคลานเข้าห้องอย่างลำบาก เธอเจ็บและหมดแรง อาศัยความชำนาญเย็บโดยไม่มองแผล หนังตัดมาที่รถตำรวจมาถึง มีเจ้าหน้าที่ขนกรงนกออกไป นักสืบโดลอเข้ามา เขาเห็นศพของคนร้าย และเห็นเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าแหวะกับรูปในอัลบั้มส่วนอีกคนทำท่าผะอืดผะอมอยู่ที่บันได เจ้าหน้าที่เอาอัลบั้มให้โดลอดู เป็นอัลบั้มของหมอแกรนที่ถูกตัดแขนตัดขา ปากถูกเย็บ อวัยวะเพศถูกหั่น ตามร่างกายและใบหน้ามีรอยแผลถูกผ่าถูกโมไปทั่ว โดลอไม่พูดอะไร ตอนนี้เราคงลุ้นให้แมรี่เย็บแผล และบิลลี่มารับหนีไป LA กัน โดลอทำหน้าเสียใจที่เห็นรอยเลือดเป็นทางยาว จากประตูไปยังร่างที่ไร้ลมหายใจของแมรี่ เธอเย็บแผลเสร็จแต่เสียเลือดมาก และตายอย่างเดียวดาย จบแล้วนะคะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆ ยิ่งคนใกล้ตัวยิ่งตัวดีเลย ขอบคุณที่ดูกันจนจบค่ะ ผิดพลาดก็ขออภัย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครที่ยังไม่ติดตามกดติดตามได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย